ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่คมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ อะไรกันนายมาไวไปเปล่า เราเพิ่งถลุงกับ กาชาสเต็ปอัพ พวกเธอสองคนมาเร็วเกินไปเปล่า ก็รู้ว่า 7 ปีเซิร์ฟ JP มันโด่งดัง แต่ก็รู้ว่าไม่อยากให้เซิร์ฟ Global อ่ะเงียบเหงา แต่ก็ ค่อยได้ไหม <laughs> ค่อยได้ไหมนะเดี๋ยวเรามาอ่านข่าวก่อนดีกว่าผมนะ All Out Battle Chaotic Future World Campaign นะผม ก็จะมีตัวละคร มี Dragon Stone Login นะฮะ Mission กาชา17 18 19 20 ก็ผมนะ ทั้งตัวดอคคังเฟส17 18 แล้วก็ตัวเกโลแล้วก็ 19 มากับ patch ใหม่ Worldwide Chaos ครับผมนะ ก็คือความชิบหายระดับโลกครับผมนะ ถ้าแปลกันตามตรงตัว ความโกลาหลระดับโลกแล้วกัน ไม่อยากพูดคำว่าชิบหาย แต่ก็จริงเชลก็ชิบหายระดับโลก อันนี้ก็ระดับโลก อันนี้ก็ระดับโลกจริง แต่ก็โซนลดราคาผมจัดมาเรียบร้อยผม Future World Pack เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนี่ยังไม่รู้ 17 18ผมนะ ECA ตัวฟรีเป็น ECA ทำง่ายที่สุดแล้วนะผมว่า อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามีคนอื่นคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าแบบตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ทำง่ายสุดแล้วนะสำหรับ ECA มือใหม่เลย คือตัวนี้เป็นตัวที่ทำง่ายสุดแล้ว หลังจากที่ผมไปดู mission อะไรมานะ เออ ส่วนนี่ ECA 17 เอากลับมา กลับมาทำไม More character can be โอ้อย่าบอกนะว่า ตัวไอ หมายเลขไอตัว 17 จากนรกจะได้ ECA อ่ะ ใช่ไหม131 ก็มาแล้วนี่ ใช่ไหมเออ ส่วน mission นั้นก็เป็น mission เก่าๆเนาะไหนขอดูก่อน ขอเช็คก่อน คือแปลว่า ไอตัว 17 ไอนี่มันได้ ECA แล้วนี่ใช่ไหม17 ไอตัว ไอเนี้ยไอตัวฟรีอ่ะตัวไม่ใช่ตัวฟรีตัวเนี้ย ใช่ไหมECA แล้วผมนะ เออ ตัวนี้รออยู่เลย ผมยังไม่ได้ ECA รีวิวเลยตัวนี้ ส่วนไอ Hell Fighter อ่ะ Hell Fighter ก็ได้แล้ว แล้วผมมีอันนี้รอไว้แล้วด้วยผมนะ เออ มีอยู่ 2 อัน แต่ไม่เป็นไร อันนี้ใช้ตัวฟ้าตัวนี้ฟาร์มได้ผมนะสำหรับใครที่มีตัวนี้ มีตัวนี้อยู่ฮะ ใครมีแบบตัวเกินมาก็สามารถเอาเนี้ยมาใช้ได้ เออ เอามาใส่ได้ครับ ไม่ต้องเปลืองปู่ หรือว่าถ้าใครอยากจะประหยัดทำตัวนี้อีกตัวหนึ่งเผื่อแบบมี Explosive Chain Battle มาครั้งหน้าก็ ใส่ปู่ไป <laughs> เออ แต่ Android 10 Cell Fighter 17 นี่ทำอะไรได้หลายอย่างเลย โอ้โห ECA มา 4 ตัวตังหายกันอีกแล้วผมนะ เออ โอเคไหนขอดูอย่างอื่นก่อน แล้วก็การทำ ECA ของตัวนี้ ผมขอพูดในคลิปนี้เลยแล้วกัน ผมไม่ไอ้นี่แล้ว ไม่ยึกยักแล้ว เพราะว่าเราจะได้พูดไปทีเดียวเลย เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะไลฟ์ว่างไลฟ์อีกทีเมื่อไหร่นะ เออ ถ้าว่างไลฟ์ก็จะมาทำนะฮะ แต่นี่คืออัปเกรด ECA นะครับ มันอยู่ในนี้ป่ะ เอาเหรียญนี่เอาจากไหนวะเหมือนมันจะต้องกดอะไรสักอย่างนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับ90เหรียญนะผมนะต้องไปเก็บมา ซึ่งก็จะได้อ๋อมี60 mission แต่ก็ต้องเล่นด็อกคังอีเวนต์เนี่ย90กว่ารอบครับผม <laughs> ก็ใช้ตัวละคร LR เคลียร์10รอบผมนะใช้ friend summon และเพื่อนไม่นับด้วย ถ้าจะง่ายๆอยากเล่นสนุกสนุกก็ทีม Android เนาะ แต่นี่คือเคลียร์ด็อกคังอีเวนต์อะไรก็ได้เนาะอันนี้ไม่จำเป็นอยู่แล้ว ส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยต้องใช้ตัว LR เล่นมากี่เกม45เกมครับถ้าใครแบบโอ้อันนี้ก็ค่อยๆทำไปนะเอาจริง ไม่ต้องรีบก็ได้ใครจะมาเล่น90เกมวะแต่เอาจริงเล่นในด่านพวกแบบ ไอ้พวกด่านง่ายๆก็ได้นะพวกด่านที่มันแบบเสียทีละ5อะไรเงี้ยเป็นด่านแบบปั๊มตัวละครแบบใครแบบจะฟาร์มจอมันบูหรือโกคูแบ็กก็ไปเล่นด่านนั้นก็ได้เล่นเก็บแต่ด่านนั้นไป งั้นก็ทำได้นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดีกว่าผมยังไม่ได้อ่านความสามารถมาเลยเขาบอกค่อนข้างเก่งเนาะโอ้ข้างตู้นี้น่าสนใจนะขอดูข้างตู้ก่อนดิ เห็นโก GT มันจะมีเบ GT ไหม เฮ้ยมันไม่เอาเบ GT มาว่ะ แปลว่ามันเอาเบ GT ออกครับ เป็นโกฮังตัวนี้มาโกฮังตัวนี้มาแทนโอเคแต่แปลกใจที่มันเอาโกคูตัวนี้มาถ้ามันเอาตัวนี้มามันควรมีคู่หูมันมาด้วยนั่นคือเบจิต้าซึ่งไม่เอามาแปลกใจแต่ก็ดีแล้วครับเพราะว่าโกคูนี่ผมก็อยากได้เพิ่มอยู่เพราะว่าเส้นทางเดียวไม่น่ารอดแต่ที่เหลือผมก็อยากได้นะยังไม่ได้อ่านความสามารถมาเลยเดี๋ยวมาอ่านความสามารถก่อนดีกว่า มีตั๋วด้วยดูตั๋วก่อนดีกว่าไปที่นี้ exchange ไหมใช่ไหมไม่ใช่ต้องไปที่ shop ครับ ปิลัททรบถ้าไม่แพงกะจะจัดซะหน่อยจะได้เปิด3รอบ <laughs> แต่ผมก็ขอทุกท่านอย่างหนึ่งแล้วกันคือขอให้ทุกท่านรับชมคลิปผมนะกดไลค์ กด Subscribe ด้วยขอแค่นี้อย่างเดียวเลยโอเค โอ้โห 1,200 เลยเหรอแต่เปิดได้ต้อง28แพ็คเลยนะแต่ผมว่าแค่นี้พอแล้วครับเอารอบเดียวพอ เราเปิดเอา3รอบได้นี้เพิ่มด้วยเก็บตัวละครดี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  โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูอ่านความสามารถก่อนดีกว่าครับผมก่อนจะเริ่มโอเคความสามารถของ17 18คือเป็น Join Force ทั้งคู่เลยนะถ้าอยู่ในทีม Android ก็น่าจะ work นะตัวนี้ได้ข่าวว่าเก่งมากเลยความชิบหายระดับโลกแล้วก็ Future Saga คีย์บวก3 HP Attack Defense บวก170เทียบเท่าทรังป่ะไอตัวนี้ไม่รู้นะ ถ้าเทียบเท่าทรังแต่ว่ามันก็คู่กันไม่ได้อยู่แล้วเพราะทรังส่วนใหญ่มันจะไปคู่กับพวกอะไรเบจิต้าพวกนั้นมากกว่าครับช่วงนั้นจะดีกว่าส่วนลิงพวกนี้ก็คู่กับพวก 17 18 Future เนาะ ความสามารถครับ Attack พลังโจมตีบวก170กับพลังป้องกันบวก 180% นะฮะเพิ่มมาให้เลย แล้วก็จะเปลี่ยนสี ที่ไม่ใช่สีเขียวเนาะเป็นสีเขียวเปลี่ยนลูกแก้วแบบสุ่ม เป็นสีเขียวที่ไม่ใช่สีเขียวคือสีเขียวมันจะไม่นับอยู่แล้วแล้วก็จะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันอีก 35% ต่อจำนวนคีย์สีเขียวที่ได้รับ โอ้เป็นสายนุกแล้วเนี่ย โอ้จะพอๆกับ GT ปะเนี่ยเอ้ย เนี่ยจะเหมือนกับ G ตัวละครโกคู GT นะครับคล้ายมาก คล้ายแล้วก็บวกพลังโจมตี 18% กับพลังป้องกัน 17% ต่อจำนวนคีย์ที่ได้รับ ที่ไม่ใช่สีเขียวเนาะ อ๋อ ใช่ไหม เออ ก็คือจะบวกอีกถ้าไม่ใช่สีเขียว ก็น่าจะเป็นพวกแบบ ถ้าเราเก็บสีเขียวแล้วไปเก็บสีรุ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้มันแรงขึ้นเนาะ แต่ถ้าแบบ เก็บสีอื่นแทนก็ได้บวก 17 กับ 18% ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าจะเล่นสายนุกคือเปลี่ยนไปใช้สีเขียวจะ work กว่า ใช้กระทากูยากินี่โคตรแรง พูดเลย แล้วก็บวกพลังโจมตีอีก 70% ครับผม ถ้ามี 7 Ki Sphere obtain คือเก็บลูกแก้วได้ 7 ลูกหรือมากกว่าเนี่ยจะบวกพลังโจมตี 70% จะบวกพลังป้องกัน 80% เมื่อเก็บลูกแก้ว 8 ลูกขึ้นไปนะฮะ เออ แล้วก็จะบวก คีบวก 1 ต่อจำนวนลูกแก้วสีรุ้งที่ได้รับ เก็บลูกแก้วสีรุ้งเยอะเท่าไหร่ ก็คูณ 2 ไปเท่านั้นครับ คือเก็บ 1 ลูกได้คูณ 2 แล้วก็ โจมตีอีกครั้งหนึ่งนะ โจมตีอีกครั้งที่เป็นท่าไม่ตายแน่ๆการันตี ตีท่าไม่ตาย ถ้าเลือด 35% หรือต่ำกว่าเมื่อโจมตี การโจมตี Ki Blast Direct ก็คล้ายๆกับตัวละคร janemba นะฮะ เออ ในช่วงนั้นเหมือนจะแค่ อ๋อ ก็แค่แบบ ถ้าอ๋อ อ๋อ ก็คือจะป้อง อ๋อ คือมันจะสามารถ notify Ki Blast ได้เมื่อเลือดมัน 35% หรือมากกว่า ตอนที่ถูกโจมตีนะ คือรับการโจมตีแล้ว ถ้ามีเลือด 35% หรือมากกว่า จะสามารถ notify ได้ อ๋อ โอเค get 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 ส่วนความสามารถในการ raise attack กับ defense 1 turn นะครับ ก็ดีนะ เพราะว่ามันเหมาะกับ ไอความสามารถมันอยู่แล้ว ถ้าเพิ่มจริงๆก็ เบิ้ลเหรอ เน้นคีดีกว่าไหมผมว่าเน้นคีค่อนข้างดีกว่านะ เพราะอันนี้มันน่าจะโอเคแล้ว แต่จริงๆมันเน้น ควบคู่กันได้ ใครอาจจะเน้นแบบให้ตีหลายๆรอบก็ ใช้เบิ้ล แต่ถ้าใครอยากจะเอาแบบโหอยากเอาอะไรทีเดียวโปร่งจบเลยก็ไปคี ไหนดู Active Skill ซิ Active Skill สามารถใช้ได้ต่อเมื่อเจอ 1 ศัตรูที่มีเลือด 35% หรือมากกว่า หรือเจอ 3 ศัตรู ก็เหมาะใน Super Battle Road เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เยอะ <laughs> ก็ Delay a single target os เป็นการมันหยุดได้ตัวหนึ่งเนาะ หยุด 3 ตัวไม่ได้ จะเจอ 1 ตัวได้ เจอ 2 ตัวไม่ได้ ก็คือต้องเจอที่มีเลือด 35% หรือมากกว่าก็อูใช้ได้เลยนะ คือเริ่มมาก็เปิดใช้ได้เลยปะวะ เพราะว่าเลือด 35% หรือมากกว่านี่เพราะว่าใช้ได้เลยนะ เราไม่จำเป็นต้องแบบเก็บไว้ แต่มันก็แบบ <laughs> ตอนเริ่มเกมแล้วควรเก็บไว้ปะเหมือนแบบไปคูฮังอ่ะ เราก็เก็บ Active Skill ไว้ไม่ใช้ อะไรอย่างงี้ความสามารถคล้ายไปคูฮัง แต่มันจะ delay แค่การโจมตี 1 ครั้งเนาะ ตัวที่เรา เลือกใน 1 ตัว ผมค่อนข้างชอบนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า Link Skill เขามีอะไรบ้าง Android Assault ไม่ใช่อันนี้ดิ <laughs> Android อันนี้ เออ ต้องดูอันนี้Android Assault ซึ่งก็อยู่คู่กับพวกสาว 17 18 โอเคเลยนะ อยู่กับ <laughs> Android นี่ดีเลยนะเนี่ย อยู่กับ LR ตัวนี้ผมอยากมากเลย Organic Upgrade อยู่กับพวกเหล่า 17 18 ตัวนี้ก็ใช้ได้เหรอเนี่ย ตัวที่มาจาก VDUC ก็ใช้ได้ครับผมนะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ เป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างเก่ง ใช้กับตัว Super Future ได้หมดเลย เออ ใช้กับตัว Future ได้หมดเลย เป็นตัวละคร Future เนาะตัวละคร Future Organic Upgrade เล่นกับพวกเรา Future ได้ อันนี้มันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ต้องเล่นกับ 2 ตัวเนี้ย ผมว่าค่อนข้างโอเคเลย OP ด้วยนะ2ตัวนี้Twin Terror อยู่กับพวกเรา 17 18 นี้ก็โอเคเก่งอยู่แล้วครับ บวกพลังโจมบวกคีว่ะ อันนี้ออร์แกนิกน่าจะบวกพลังโจมตีป่ะ อ๋อบวกคีเหมือนกัน Android Assault บวกพลังป้องกัน ไม่มีบวกโจมตีเลยเหรอ นี่บวกโจมตีก็อยู่กับนี่ 17 อยู่กับ 17 ซูเปอร์ได้ค่อนข้างดีกับ 17 เนี่ยซูเปอร์ 17ซูเปอร์ 17 ก็อยู่ได้อยู่กับพวกนี้ดีซูเปอร์ 17 ผมก็แนะนำว่าไปอยู่กับพวกไอ้นี่ดีกว่าซูเปอร์ 17 ตัว ECA แล้วอะเก่ง Brutal Beatdown ก็บวกพลังโจมตีครับ อยู่กับ 17 ได้ไหมนี่ 17 18 ใช้ได้บวกพลังโจมตีครับเอาตัวนี้รู้สึกว่าเล่นได้นะในลิงก์มีอะไรบ้าง This Small Future ในทีมเล่นกับ Goku Black แต่มันก็ลิงก์กับ Goku Black เห็นได้ปะ Brutal Beatdown ได้นี่ Brutal Beatdown มี Goku Black ปะไม่มี Goku Black ว่ะ แปลกใจ <laughs> แต่มันเล่นอันนี้เล่นกับพวก Android จะดีกว่าแล้วก็ Fierce Battle นะฮะ อันนี้บวกอะไร บวกคีเฉยๆ Fierce Battle บวก Attack อันนี้ก็ใช้ได้กับพวกตัวละครด็อกคังเฟสเนาะWorldwide Chaos Android พวกนี้ดีอยู่แล้วครับ แต่ Worldwide Chaos นี่อยู่กับพวกจอมมันบูอะไรพวกนี้ พวกตัวละครที่แบบสร้างความชิบหายแก่โลกก็อยู่กับเซลล์จากทีมเซลล์จอมมันบู แต่จอมมันบูมันลิงก์ไม่ค่อยมีอะมีแค่ Brutal Beatdown ที่อยู่กับพวกจอมมันบูได้อยู่จอมมันบูได้พวก Brutal Beatdown อะไรพวกนี้กับ Nightmare อยู่ได้ ใช่ไหม Nightmare อยู่ได้Nightmare อยู่ได้ แต่แบบถ้าจะเล่นจริงๆ ผมว่า Worldwide Chaos จัดเน้นทีม Android ไปเลยดีกว่าครับ Seabing Ball ก็ Android ดีกว่า เน้นพวก ไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้อ่านเพิ่มเลยว่ามีตัวไหนลิงก์ได้ดีบ้าง แต่ส่วนใหญ่เน้นกับพวก Android ดีกว่าครับ Android Sesaka Join Force ประมาณนี้ ตัวต่อไปครับผมนะเกโล19 ครับ มาดูกันดีกว่าน่าเป็นไง <laughs> ก็เป็น category Android จริงๆ อยากให้เป็น cat ใหม่มากกว่านะ ไม่อยากให้เป็น Android เลย แต่มันไม่ได้ทำโลกชิบหายไงสองตัวนี้ มันกิ๊กก๊อกครับ มันแค่เป็นจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแค่Android เนาะ ก็บวกพลังโจมตีพลังป้องกัน ใช่ไหมหนึ่ง turn ไม่ stack ครับ แล้วก็จะรีเลือด 10%ดีดีดีก็ Attack บวก 200 โอ้โห แรงกว่าไอตัวเมื่อกี้อีกเนี่ย แบบการตั้งต้นอะโดยที่ไม่เน้นพวก skill อะไรเงี้ยกับ defense บวก 190 แรงจริงครับ แต่ว่านี่จะตีแรงกว่า บวกพลังโจมตีกับพลังป้องกันอีก 39%นะผม แล้วก็จะปลดการ์ดศัตรูเมื่อโจมตีถ้าไม่ตาย ก็เป็นตัว support ให้กับทีม Android ตัวร้ายได้ด้วยนะ ก็ category คีบวก3 Attack กับ Defense บวก 40%เห็นท่าไม่ตายศัตรู เมื่อเลือด 39%หรือต่ำกว่า ดูด Ki Blast ที่โจมตีมาที่ตัวนี้ แล้วก็จะ heal เลือด 39%เป็นตัว heal โอ้โห โอ้ถือว่าตัวนี้เจอกับพวกคีบลาที่ค่อนข้างจะโหดเลยนะก็จะคล้ายๆ ตัวละครอย่าง janemba ที่เราสามารถเอาไปเล่นในด่าน Vegeta Legend เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากเลยกับ goku legend ก็ได้ยกเว้นตัวสุดท้ายที่จะไม่ไหวครับ คือตัวสุดท้ายมันจะเป็นท่าต่อยเราจะแพ้ไงแต่ว่าถ้าตัวไหนคีบลาสก็คือถ้าเรามี เลือด 30% หรือต่ำกว่าเนาะใช่ไหมไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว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 มันฮิวเฉยๆโหเป็นตัวที่จำเป็นมากเลยนะค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะตัวเนี้ย โอ้ยผมชอบว่ะส่วนลิงก์ก็อยู่กับนี่ Android Assault Energy Absorption ก็อยู่กับพวกอ้าว Super 17 ไม่ติดเหรอวะเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่น่าได้ใช้ไอ้พวกนี้ไม่น่าได้ใช้ คีย์บวก2อันนี้ไม่น่าได้ใช้อยู่แล้วครับ RR Army อยู่กับพวก 13ในพวกนี้ได้บวก Attack 10% แต่ก็ไม่ค่อยได้ ก็คือมันก็เล่นได้เหมือนกันครับเป็นตัว Support ถ้าจะไปเล่นสาย 13 ไปเล่น Android สาย 13 ก็เล่นได้ Nightmare เล่นได้ครับสำหรับตัวใหม่เลยแล้วก็ Brutal Beatdown เล่นได้ครับ Fierce and Fate ตัวนี้อยู่กับอะไร Cell อ่ะอยู่กับSuper 17 ได้อยู่นี่ Super 17 ได้อยู่แล้วก็ Face Battle ครับ เป็นตัวที่เก็บดอกคังเฟสส่วนติด Target Goku ค่อนข้างใช้ได้นะไปเล่นกับทีม Super 17 ค่อนข้างจะมีประโยชน์อยู่Power Absorption ไอทีมนี้ก็ต้องอยู่กับพวกเหล่า17 13 พวกนี้จะเป็นพวกจอยกับพวกเหล่า17 13 พวก Android ทั่วไปอ่ะแต่ส่วนไอตัวหลักของเราเนี่ยมันจะไปเล่นกับตัว17 18 อย่างดีดีที่สุดเลย พวกนี้ Android Sasaka โอเคครับถือว่าตัวนี้อยู่ในหลายทีมได้ค่อนข้างดีเลยนะ ส่วนที่เหลือก็ตามนั้นครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่าครับผมแต่ก่อนอื่นครับเราไป ขัดดวงกันก่อนดีกว่าเผื่อได้17 18มาเดี๋ยวแม่งได้จากตัวนี้ชัวร์เลยแม่งเอ้ยไม่เอาดิ <laughs> มาแต่ผมยังไม่ได้แก้บั๊กนะผมขี้เกียจโหลดใหม่ครับ วิธีแก้บั๊กเสียงหายคือลบแล้วโหลดใหม่ผมขี้เกียจโหลด <laughs> โอเค QE ไม่ได้อะไรขอให้ไม่ได้อะไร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 เกลือเกลือ บอกว่าเกลือ บอกว่าให้เกลือโอ้โหเสือได้ LR อีเวนเลย โอเคผมว่าผมเกลือแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ดันได้ LR ด้วย โอ้โหเป็นลางไม่ดีซะเลยเป็นลางไม่ดีซะเลยเอาจริงๆไม่ดีเลย หายหายห้า มา1 2โอ้โหรอบนี้มันดีกว่าเก่าอีกยาไซยะ3โอเค มารอบนี้เราขัดดวงไปก่อน เปิดกาชานี้จะไม่เสียดายครับผม แต่ตัวนี้ผมถือว่า ECA ช้ามากเลยสำหรับไอตัว17 18ตัวเก่าอะ ผมว่ามันช้ามากเลยนะเดี๋ยวเรามาเปิดกับ50 Dragon Stone ก่อนครับมา17 18เราไม่เคยได้อะไรจากกาชาใหม่เลยช่วงนี้ขอเหอะ มา ทีมนายจะเก่งขึ้นนายจะไปช่วยตัวเก่าได้นายจะไปช่วยได้ เราอยากได้ความสามารถของนายเปลี่ยนลูกแก้วเองได้แล้วอะไรเยอะแยะโอ้โห4ตัว ตายแล้ว โอ้โห อันรอบนี้คือเกลือแน่นอนครับ บินมามั่วมาก โอ้โหเข้าใจเกมเข้าใจ คือรู้ว่าไม่อยากให้ผมได้ตัวใหม่แต่นี่คือไม่ได้มานานแล้ว เฮ้ย รู้ว่ากูดวงดีไม่ดวงดีกับสเต็ปอัพไหมก็ไม่อ่ะ <laughs> โอ้โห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  โอ้โหโอ้โห คือโอเคไหมตัวนี้มันก็โอเคแต่ไม่อยากได้โอ้โห ตัวนี้ เดี๋ยวไปเปิดนี่กันดีกว่าครับ มารอบนี้เราเกลือแล้วมาแล้วสายก่อนไปเราขัดดวงทำไม่ได้รอบนี้โอเค รอบนี้ไม่ขัดดวงเลยไป คูลิลินเอาละครับเอาละขอโกฮังกับตัวใหม่โกฮังกับตัวใหม่โกฮังกับตัวใหม่หนึ่งโอ้โห SSR 3ตัวไม่เอาดิวะ เฮ้ยอย่าบอกนะ SSR 3ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย จริงจังป่ะ SSR 3ตัวเลยเหรอ SSR กากาก็ดีโอ้โหจบกันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่มึงโกฮังเด็ก โอ้กลายเป็นโกฮังไอ้นี่จนได้ โอ้โหว่าแล้วเชียว แต่ว่า SSR 3ตัวเรายังมีหวังอีก2ตัวครับ เอ้ยช้างเด็ก บูมาโอ้ โอ้นี่เหรอ3ตัวครบเลย โอ้โอเคโอเคผมโอเคผมโอเคมากโอเคมาก หาอยู่เลยโอเคมาก ขาดตัวไอ้นี่แล้วโอ้โหผมไม่ได้เลยนะไอ้ตัวละครในไอ้พวก Worldwide ผมไม่ได้เลยโอ้เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะได้เฉยอะได้เฉยอะเอาได้เฉยอะ โอเคฟิเซอร์คือไม่เกลือนะ แต่ว่าไอ้ที่เหลือนี่คือเกลือหมดเลยครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่เราโดนดักควายใช่ไหมวะเนี่ย มันรู้สึกเขางอกเลยมาเปิดกาชานี้เนี่ย รู้สึกเขางอกเลย รู้สึกเขางอกเลย โอ้โห รู้สึกเขางอกเลยมาเปิดกาชาหานี่เฮ้ยให้ทีเถอะผมไม่ได้ตัวละครใหม่เลยขอโกฮัง แล้วมันก็ให้โกฮังจริงๆครับขอโกฮังเด็กไม่ใช่โกฮังผู้ใหญ่ โกฮังไอเด็กไอด้วนไม่เอา ไม่อยากได้อูซุยไม่อยากได้อูซุย โอ้ เอาโกฮังเด็กไม่เอาอูซุย <laughs> โอเครอบนี้โอ้โหทั้งมากับคุริลินโอ้อะไรวะ จบกันครับ มันดันมา2ตัวโอ้มาคนเดียวก็ได้ โอ้คุริลินมาทำหาอะไร เอาเมียมึงมา เอาทางออกไปเอาเมียมึงมาเซ่ปะโถ เกลืออีกแล้วอ่ะ ผมต้องเปิดแบบกี่รอบวะถึงจะได้แบบ ผมไม่มีทางได้แบบรอบเดียวเปิดได้หรอก โอ้โหโอ้โหแม่งโคตรเกลือโอ้โหตัวอย่างเก่า โอ้โหตัวอย่างเก่า ตลกกับกูปะเนี่ย โอ้บ้าบอที่สุดเลยครับ เฮ้ยเวอร์เวอร์เฮ้ยเอาจริงวะไม่ได้ตัวใหม่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรียงจากอะไรได้บ้างผมเรียงจากตัวไหนได้บ้างอ่ะไปดูดอคคัง ไปดู อ่ะ เลื่อนมาไกลหน่อยอ่ะล่าสุดที่รู้สึกว่าดวงดีคือจะเป็นตัว ไม่ <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนว่าผมรู้สึก ผมดวงไม่ดีตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่กาชาไหนตั้งแต่ Worldwide ผมดวงกุดมาตลอดเลยเว้ยที่ไม่ใช่กาชาการันตีอะผมจะได้เว้ยถ้าแบบอันไหนกาชาการันตีที่แบบการันตีแบบ step up มันได้อยู่แล้วแต่ ตั้งแต่กาชา Worldwide ผมไม่ได้อะไรเลย ผมไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ ไม่ได้ เพิ่งจะมาได้วันนี้ ได้แค่อย่างเดียวคือปิกโกโลครับ ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ตัวใหม่ๆนี่คือไม่ได้เลยครับที่ไม่ใช่ตัวฟรีกับตัวแบบเก็บอะ เนี่ยเพิ่งก็มาได้แต่โกจิต้าที่ผมได้โกจิต้าเราดันดวงดีโกจิต้าคือดวงดีแล้วแค่รอบเดียวด้วย ไม่ได้อีกเลยครับโกจิต้าคือดวงดีจริง ที่เหลือนี่คือไม่ได้ครับตัวใหม่ไม่ได้เลยทรังก็ไม่ได้ปังใหม่ก็ไม่ได้ครับ อ่ะต่อไป เคลคาลิฟูล่าไม่ได้คาเบะนี่ก็ไม่ได้จากกาชามานะคาเบะนี่ไม่ได้จากกาชาอื่น ฮิตโกคูไม่ได้ เบจิต้าไม่ได้เซลไม่ได้ นะ janemba ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ <laughs> อะไรมันจะขนาดนั้นวะท่านผู้ชมครับทำไมผมไม่ได้ตัวใหม่คือมันปรับ rate drop หรอ rate drop มันแย่เกินหรอคือจริงๆนะ เกมมันควรทำแบบ ถ้าเห็นว่าเราได้ตัวนี้เยอะพอแล้วอ่ะมันควรเอาออกจากกาชาเว้ยไม่ให้เราได้ตัวนั้นเว้ยมันควรทำระบบแบบนั้นเว้ยอย่างงี้มันก็ ขาดทุนชิบหายเลยอ่ะ17 18ผมคงไม่เปิดหาต่อแหละผมคงพักเลยยาวๆครับเพราะมันไม่ได้จริงแล้วมันก็ ผมว่ามันเก่งไหมมันเก่งครับแต่ว่า รอกาชาอื่นที่จะเข้ามาดีกว่าผมนะเก็บไว้6 ปีเอ้ย7 ปีดีกว่าครับตัวนั้นก็ค่อนข้างจะเก่งกว่าเยอะเลย แต่มันยังมีกาชาอีกที่จะตามมาอีกเยอะเลยครับยังเหลือทรังอีกนะยังเหลือทรังตัวใหม่นะที่ยังไม่เข้ามาทรังตัวนั้นก็ อีกสักพักแหละน่าจะเป็นกาชาต่อหลังจากนี้เลยด้วยจะเป็นทรังตัวนั้นแหละครับที่จะมา ให้เราเปิดกันนะครับโอเคส่วนอย่างอื่นว่ากันทีหลังครับผมนะเรื่อง ECA อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะสามารถไลฟ์ในอาทิตย์นี้ได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ครับช่วงนี้เปิดเทอมแล้วไงงานหนักไปหน่อยครับก็โอเคงั้นก็ขอจบกับการมาเปิดกาชาแต่เพียงนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิป Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยล่ะ